สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ้านสวนรู้สึกไม่ดีค่ะเจ็บคอแล้ว ปวดเมื่อยตามตัวไปหมดเลย อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วค่ะตอนกลางคืนแต่กลางวันก็แดดแจ๋ร้อนค่ะ พาเพื่อนๆชมต้นบีทรูทนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาสีแดง ก้านก้านเขาเป็นสีแดงออกม่วงๆใบเป็นสีเขียว สวยมากค่ะเพื่อนๆน้องจอยบอกว่าใบกินสลัดอร่อยมาก นี่ก็ประคบประหงมค่ะดูแลเพราะว่าก้านเขายาวมากก้านราก ของเขาค่ะที่มาต้นนะคะก้านของเขาที่มาต้นของเขาน่ะยาวมาก เอ็นล้มค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้า ต้นกรีนคอสค่ะเพื่อนๆ ที่เราหว่านไว้ในแปลงเนาะแล้ว ฝนตกแล้วก็ชะมาอยู่ที่เดียวกัน เราก็ ไปถอนต้น กรีนคอสปลูกค่ะเพื่อนๆเขาเรียกบ้านบ้านนอกเราเรียกบงเนาะบงต้นกล้า พอบงเสร็จแล้วเราก็รดน้ำแล้วก็เอาผ้ายางคลุมค่ะเพื่อนๆ มาดูมาดูด้านนี้ค่ะเพื่อนๆต้นบีทรูท นี่ค่ะ เพื่อนๆ ก้านของเขายาวมากเนี่ยค่ะก้านลำต้นของเขายาวมาก อีน โตเต๋หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนคนเมาเหล้าเลยค่ะ โตเต๋เหมือนคนเมาเหล้าเลย แล้ว เขายาวอย่างนี้เนาะบ้านสวนก็เอาเนี่ยค่ะ ขี้เถ้าอย่างเงี้ยค่ะมาอ้อมอ้อมเขาไว้รู้ไหมเขาเป็นยังไง เน่าค่ะเขาตายเลยเขาแห้งตายเลยตรงที่เราเอา ขี้เถ้าเนี่ยค่ะมาอ้อมไว้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ ล้มโตเตเหมือนคนเมาเหล้าเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าก้านเขายาวมากเลยนี่ค่ะ ก้านมาต้นเนี่ยยาวยาว ดูแลยากเนาะต้องประคบประหงมพืชผักแต่ละอย่างต้องใส่ใจ พืชผักแต่ละอย่างก็เริ่มงามแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มเห็นใบเห็นใบจริงใบอะไรแล้วเริ่มงามแล้วค่ะเพื่อนๆ กรีนคอสฮ่องเต้กาดหัวผักกาด กาดขาว เริ่มงามแล้วค่ะ เข้าสวนก็ต้องใส่บูทค่ะเพื่อนๆมดแดงไฟเยอะมาก ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักตายค่ะเพื่อนๆตายไม่หมด กลางคืนอากาศเย็นค่ะเพื่อนๆแต่กลางวันก็ร้อนแจ๋เลยค่ะแดดแจ๋เลย ไปค่ะเพื่อนๆไปปลูกผักด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆต้นกินคอส เวลาเราหว่านแล้วฝนตกหนักค่ะเพื่อนๆ มันก็ขึ้นเป็นกระยุมอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถอนปลูกแล้วก็จะเอา ผ้ายางคลุม จะไม่ให้โดนแดดนะคะ ถ้าเราย้ายต้นกล้าใหม่ๆ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะย้ายอยู่ในแปลงนี่แหละค่ะ ต้นกินคอสกรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆ กรอบมาก กินคอสสีม่วงค่ะเพื่อนๆ กินคอสสีเขียว นี่ค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเป็นกระหยุ่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ย้ายมาใส่ตรงนี้ เขาขึ้นเป็นกระหยุ่มใช่ไหม เราก็ย้ายเลย นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้ ต้นกล้าเต็มแปลงแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเต็มแปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาคลุมค่ะเพื่อนๆเอาไม้พาดพาดแล้วก็ผ้ามาคลุมนี่คือ การปลูกผักแบบโบราณค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราเอาไม้พาดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอา มีอะไรก็ได้เอามาคลุมแบบนี้นี่มีป้ายโฆษณานะคะเพื่อนๆแล้วก็เอามาคลุมไว้ กันแสงแดดให้เขาแตกรากใหม่ก่อนนะคะเพื่อนๆให้เขาฟื้นตัวก่อน สัก สามสี่ วันแต่ตอนกลางคืนเราก็จะเปิดให้เขารับน้ำหมอก แล้วเขาก็จะแข็งแรง เป็น ภูมิปัญญาของคนโบราณค่ะคนโบราณจะปลูกผักแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราหว่านใส่ในแปลงแล้วทีนี้เราก็จะย้ายปลูกแล้วเราก็จะคุมแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเป็นลักษณะนี้นี่สามวันแล้วค่ะเพื่อนๆสามวันแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เราไว้ในร่มอันนี้ไม่ได้คุมนะคะเพื่อนๆเอาไว้ในร่มจะแข็งแรงอย่างนี้ อันนี้เป็นผักกาดขาวใหญ่อันนี้เป็นฮ่องเต้ค่ะเพื่อนๆนี่เป็นฮ่องเต้ อันนี้จะใส่หกต้นค่ะเพื่อนๆหกต้น อันนี้ก็เป็นบีทรูท นี่ค่ะ เขาบอบบางค่ะเพื่อนๆ ตายเรื่อย ตายก็ถอนทิ้งไปค่ะ เพราะว่าเราเป็นการทดลองเนาะปลูกทดลอง จะเป็นหัวให้เราหรือเปล่าก็มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ บรอกโคลีของเราค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ได้สองใบแล้วใบจริงได้สองใบแล้วค่ะบรอกโคลี นี่ค่ะเพื่อนๆได้ประมาณนี้แหละค่ะห้าซองหนึ่งร้อยบาทค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้ต้นกล้าเขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนโตกว่านี้ก่อนถึงจะย้ายไปปลูกลงแปลงได้ค่ะเพื่อนๆกลัวเขาจะยุบอันนี้เราไปปลูกลงแปลงที่สวนนู้นเราไม่ได้คุมนะคะเราปลูกตากแดดเลย ปลูกตากแดดเลยค่ะเพื่อนๆเราต้องให้ต้นกล้าแข็งแรงกว่านี้ก่อน โตกว่านี้แข็งแรงกว่านี้ปลูกตากแดดไปเลยไม่ได้คุมค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่สวนนู้นมันยาวมันใหญ่เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆบรอกโคลี เริ่มเห็นเขียวชอุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ผักหน้าหนาวโตวันโตคืนเลยค่ะ อันนี้เป็นฮ่องเต้นะคะเพื่อนๆ เป็นฮ่องเต้ นี่ค่ะ ฮ่องเต้พันธุ์นี้ เชียงตุงกอใหญ่ใบหนา นี่ค่ะ เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาหว่านนี่ถ้าเรามาหว่านแล้วมันดี ลักษณะต้นดี เพี้ยแมลงไม่ค่อยชอบ ลูกค้าชอบนี่เราก็จะจำไว้ปีหน้าเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เราปลูกขายเนาะ ปลูกกินปลูกขาย อันไหนลูกค้าชอบ โตเร็ว ปลูกง่าย ดีกับเรา สะดวกกับเรา เราก็จำไว้ปีหน้าซื้อมาปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ ต้นหัวไชเท้า หัวผักกาดขาวเราก็โตวันโตคืนค่ะเพื่อนๆ อันนู้นผักกาดขาวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ อันนั้นก็ให้แข็งแรงกว่านั้นก่อนโตกว่านั้น ค่อยไปปลูกสวนโน้นค่ะ เพราะว่าปลูกตากแดดเลย เดี๋ยวอ่อนๆอย่างนั้นเอาไปตากแดดยุบหมดเลยค่ะเพื่อนๆตายหมดเลย เราปลูกที่นี่เราปลูกไว้ในร่ม ก็เลยแบบสดชื่นค่ะ มีอะไรมาฝากเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ กินเป็นกันหรือเปล่าคะ มะขามป้อมค่ะ เมื่อวานนี้ไปขายผักค่ะเพื่อนๆแล้ว มันต้นหนาวแล้วนะคะ มันร่างกายเราไม่ค่อยดีค่ะ เจ็บคอเหมือนจะไม่สบายก็เลยนี่ค่ะ เอามาอม มาเคี้ยวมากินนี่แหละค่ะ มันจะชุ่มคอ ขามป้อมเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า นี่ยี่สิบบาทค่ะ ขามป้อมค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือกระเจี๊ยบแดงค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงเกษตรค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่เหมือนกระเจี๊ยบแดงที่ขึ้นทำตามธรรมชาติแถวบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนแม่ค้าด้วยกันนี่แหละค่ะ เขาปลูกแล้วก็เอามาขาย เดี๋ยวเบิ้ลสวนปีหน้าจะปลูกเหมือนกันค่ะ นี่จะแกะตากแดดไว้ค่ะเพื่อนๆ แล้วจะต้มกินทีละดอกสองดอกนี้แหละค่ะเพื่อนๆ จะไม่ต้มเยอะต้มกินแบบเป็นน้ำอุ่นค่ะ ไม่ต้มแช่ตู้เย็นไว้เป็นเย็นๆนะคะ จะกินแบบเป็นชาอะไรประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบแดงค่ะแกะยังไงเอ่ย อ๋อ แกะอย่างนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แกะตากแดดให้แห้งแล้วเวลาเราจะเอามาต้มแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด นี่เราจะไม่ล้างน้ำก่อน เอาไปตากนะคะ เราจะตากแบบนี้นะคะแล้วก็ เวลาจะต้มเราก็มาล้างอีกทีนึง ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้มจะออกมาเป็นสีแดง กระเจี๊ยบแดงค่ะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะตากแดดไว้ให้แห้งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาล้างแล้วก็ต้มค่ะ มันไม่ไม่มีคายไม่มีหนามนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกระเจี๊ยบแบบขึ้นเองตามธรรมชาตินี่มันจะคันมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เกลี้ยง เม็ดยังทำพันธุ์ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆยังไม่แก่ เดี๋ยวจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ตามแผง ที่ขายเมล็ดพันธุ์ปลูกค่ะปีหน้าก่อน เพราะว่าที่สวนก็มันที่เราก็เยอะเนาะ ที่ว่างเปล่าแบบ ต้นไม้มันก็ห่างแล้วก็ไปปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ของเพื่อนแม่ค้าเขา เขาปลูกแล้วก็เอามาขายทุกปี ถึงเราไม่ปลูกมันก็ขึ้นเองค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาก็จะแตกโดยธรรมชาติ ขึ้นเองค่ะ แค่เราดูแลหญ้าให้เขา แล้วต้นใหญ่มากค่ะต้นกระเจี๊ยบนี้ดกมาก ต้นใหญ่แล้วก็ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งลูก นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็มีกระเจี๊ยบไว้ต้มกินแล้วค่ะ เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ตากแดดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาต้มค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ